สวัสดีครับ หลังจากที่เราเดินทางมาจากยโสธรครับ แวะเติมพลังข้าวไข่เจียวพร้อมทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ที่ขอนแก่นครับผม เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อครับ ปลายทางมื้อนี้อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับผม ไปกันเลยครับ ทริปนี้เดินทางกันแค่สามคนครับพ่อแม่ลูก ที่แรกตากับยายจะมานำนะครับ แต่ตาปวดขายายก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนครับ เดินทางกันสามคน และการเดินทางเปิดโลกกว้างในครั้งนี้ ระหว่างทางจะเป็นจั่งใด จะพบพ้อหยังประสบการณ์ใหม่ๆก็ติดตามชมกันได้เลยครับผม และก็ฝากในเด้อครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อครับผมน้องใหม่ครับ ฝากในเด้อครับ ไปครับไปรับชมกันเลยครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับผมถ้ามาจากขอนแก่นจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเนาะทางในจะเป็นต้นสนครับผมและก็ที่กางเต็นท์นะครับเนาะกันนี่แหละครับผมระหว่างทางครับผมก็แวะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันครับไปครับ ปลายทางต่อไปเพชรบูรณ์ครับผมไปครับ สวัสดีครับ